ครูโลกู้เฟสสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับในการกู้ Facebook นะครับ ก็เคสนี้นะครับมาด้วยอาการนะครับโดนแฮ็กนะครับตั้งแต่วันที่ 20 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ ไม่สามารถเข้าเฟซได้นะครับจำรหัสผ่านเมลได้นะครับ อายุ 32 ปีนะครับ เฟซบุ๊กเคยลงรูปตัวเองนะครับ สามารถกู้ได้นะครับเคสนี้นะครับนะในการกู้นะครับจะมีค่ามัดจำก่อน 300 บาทนะครับนะจากที่เข้าไปดูนะครับเฟซโดนเปลี่ยนเมล เปลี่ยนรหัสผ่านไปแล้วนะครับ แต่ว่าโชคดีคือ เขาได้ทำการเชื่อมเมล เฟซบุ๊กได้แล้วนะครับนะแต่ยังไม่สามารถรีรหัสผ่านได้นั่นเองนะครับนะในการเข้าไปกู้นะครับต้องใจเย็นๆนะครับ บางคนใจร้อนนะครับ ถ้าใจร้อนนี้จะไม่สามารถกู้เฟซได้นะครับนะต้องใจเย็นๆนะครับ แล้วก็ทักหาผมมานะครับ ก็ยินดีให้บริการนะครับนะเคสนี้ก็ถือว่าใช้เวลา 1 วันเต็มๆนะครับ เนื่องจากคนที่ เจ้าของ Facebook นะครับนะไปกู้จนระบบมันล็อกไปหมดแล้วนะครับนะต้องรอ 1 วันนะครับในการเข้าไปกู้นะครับนะก็สามารถที่จะ กู้ได้นะครับเคสนี้นะครับก็ถือว่าไม่ยากนะครับ นี่คือ Facebook ของเจ้าตัวนะครับนะ ถ้าใครเจอปัญหาแบบนี้อย่าปล่อยทิ้งไว้นานนะครับ รีบทักหาผมได้เลยครับ ยินดีให้บริการครับ